อ้าวเอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ รถตัดอ้อยติดลมครับ ไร่ตาชูเจริญทรัพย์ โอ้เรียบร้อยเลย นี่ครับลื่นครับ ลื่นครับลื่น โอ้ พิกัดบ้านตะแบงหัวฝายแคนดงบุรีรัมย์ แปลงอ้อยนั้นอยู่ติดกับ นาปังครับที่เพิ่งจะเกี่ยว ดูสภาพนาปัง มีแค่คันนาที่ขั้นเอาไว้ ไม่รอดครับงานนี้ครับ เสียชาติ รอบแรก นะครับรอบแรกก็ตรงนี้แหละครับแต่ว่าดิ้นขึ้นเองได้ รอบสองนี่ไม่รอดครับ เก็บแถวสุดท้ายซะด้วย สายโหดเขาฉายกันตอนจบครับแบบนี้
ว่ากูก็ได้แบบนี้
<laughs> ล้อหลังข้างขวานี่ลงหนักเลย ข้างซ้ายนี่ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะมีการดึงถอยหลังนะครับ สลิงมาแล้ว โอ้โหผึ้งมาจากไหน บินว่อนเลย เดี๋ยวจะมีการลากถอยหลัง เกี่ยวสลิงแล้วครับ ฝั่งนี้เกี่ยวแล้ว โอ้ล้อหน้านี่กลายเป็นยางตันไปแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> ขึ้นได้อย่างปลอดภัย <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่มีช็อตเด็ดให้ดูครับ ดูสิครับ ผึ้งนี่เต็มเลยครับ บินว่อนเลย มาเกาะอยู่ตรง ตัวตัดยอดนี่นะครับ ตัวตัดยอดอ้อยหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าไอ้ตัวนี้เขา เอาไว้ทำอะไรสำหรับรถตัดอ้อยไว้ตัดยอดอ้อยนะครับ อ้อยสูงๆก็ตัดยอดลงมาแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วครับ อ้าวอ้าวยังครับยังครับ ยังครับ โอ้ โอ้ ไปแล้ว ลื่นครับลื่น ไปเก็บฝั่งนู้นครับ นี่ดูร่องรอย โอ้โห เป็นรอยลึกเลย ข้างคันนาด้วย เขตแดนระหว่างนาปรังกับ แปลงอ้อยครับ นี่รอบที่แล้วครับอยู่ตรงนี้ครับ รอบที่แล้ว ตรงนี้ดิ้นขึ้นเองได้ครับ ไม่ได้มีการดึงแต่อย่างใด แต่ว่า ก็เกือบไปเหมือนกันแล้วครับ ไปนู่นแล้ว ฝั่งนั้นก็ใกล้กับนาปังเหมือนกันแล้วครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะแข็งกว่า กำลังพลต้องแบกตามแล้วครับ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงไล่เก็บ นะครับไล่เก็บอ้อยแต่ว่าฝั่งโน้นเนี่ยปลอดภัยครับผม ฝั่งโน้นนี่แข็ง ไม่มีปัญหาครับ นี่นาปังกำลังสวยเลย ไล่เก็บต่อไปครับ ขึ้นได้อย่างปลอดภัยแล้วสำหรับรถตัดอ้อย ไร่ตาชูเจริญทรัพย์ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับ อยู่ในช่วงท้ายๆก่อนโรงงานจะปิดหีบ สำหรับฤดูกาล ปี 2565 นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ